นะพุทธเจ้าว่าบ่แล้ว เราต้องไปไปชดใช้ การกระทำของเฮาในคราวครั้ง ที่ยังเป็นมนุษย์อยู่หรือว่าเฮาต้องไปอาศัย การกระทำของเฮาในครั้งที่ยังเป็นมนุษย์อยู่นี่อีกได้เนาะเขาเรียกว่ากรรมนะกรรมคือการกระทำ เฮาทำกรรมมันได้ไว้เฮาเสียรับกรรมตัวนั้นนะทั้งกรรมดีหรือว่ากรรมบ่ดี ตัวนี้เป็นสิ่งที่เฮามองบ่เห็น แต่ว่าบางครั้งบางคราวมันก็ให้ผลเห็นในปัจจุบันเด้ ถ้าผู้ใดเฮ็ดได้หลายนะฝ่ายดีก็ตาม ฝ่ายขี้ร้ายก็ตาม ถ้า ของเก่าบ่หลาย มีแต่ของในปัจจุบันมันสิให้ผลในปัจจุบันเลย แต่ว่าของเก่าหลาย ผลการกระทำในการในปัจจุบันอาจจะบ่ให้ผลชัดเจน แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นข้อที่คนสงสัยคือกัน เช่นว่าบางคนเขาก็คือจังบ่ค่อยได้ทำดีอิหยังปานใด บ่ค่อยได้ทำอิหยังที่เป็นสิ่งที่ว่าเป็นบุญปานใดเป็นหยังเขาก็เจริญรุ่งเรืองแท้นี่ บางคนทำบุญทำทานเฮ็ดดีกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้อง มีแต่เรื่องแต่ราว ก็มีเลยตัวนี้เป็นเหตุให้คนคิดบ่ได้คิดบ่ถึงบ่เข้าใจ อาตมาก็สงสัยกันแต่ก่อนก็ได้แต่ว่าเมื่อได้ไปศึกษา เรื่องม่วนนี่โอ้มันซับสลับซับซ้อนคนนะ เพราะว่าการกระทำบางอย่าง หรือว่ากรรมบางอย่างนี่มัน มันบ่สามารถสิให้ ในปัจจุบันได้ นะแต่ว่ากระบวนว่าบ่มีผลเด้กรรมดีก็ตามกรรมชั่วก็ตามเป็นหยังเพราะว่า พลังของของเก่ามันยังคุ้มครองอยู่นะเช่นว่าบางคน ทำดี แต่ว่าบ่ค่อยมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมีแต่เหตุเพศภัยเกิดขึ้นในชีวิต ก็มีคือกัน จนเขาว่าทำดีบ่ได้ดี คนส่วนหนึ่งว่าทำดีบ่ได้ดีเพราะว่าเขาบ่เห็นสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นมีแต่เรื่องมีแต่ราว ที่บ่น่าพึงพอใจเกิดขึ้นในชีวิต บางคนเลิกทำดีไปเลยก็มีไปทำสิ่งที่ตรงกันข้าม นี่ก็หลาย บางคนทำแต่ ความชั่วแต่ว่ากลับมีแต่สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิต แต่สิ่งที่ดีๆส่วนมากคนก็สิมองไปในด้านวัตถุอันนั้นหลาย นะในด้านวัตถุเป็นวัตถุเป็นเขาของเงินทองแต่ว่าความรู้สึกภายในใจของเขาเขาบ่สามารถจะรู้จักได้ ตรงนี้พระพุทธเจ้าเพิ่นว่ามันเกี่ยวกับกรรม เกี่ยวกับสิ่งหนุนอยู่ ของเก่าเขาอะนะ เห็นว่าพวกที่เขาทำดีแต่ว่าบ่ค่อยมีผลดีในปัจจุบันเพราะว่ากรรมชั่วหรือว่าการกระทำชั่วของเขาในอดีตมันยังให้ผลอยู่ในระยะนั้นมันยังแห้งอยู่ ผลของการทำดีของเขาในปัจจุบันก็เลยบ่ปรากฏชัดเจน แต่ว่าบ่เสียหายเด้มันก็มันก็อยู่ของมันอยู่ยังมีอยู่ แต่ว่าเขาใส่ของเก่าใส่กรรมเก่าอยู่ตอนนั้น ก็เลยทุกข์ยากลำบาก มันบางคนทำชั่วแต่ว่ามีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น ในชีวิตของเขาก็เพราะว่ากรรมดีในอดีตของเขายังอุ้มชูเขาอยู่คนว่า สมมติง่ายๆว่าสมมติว่าคือ อันนี้ละพวกแต่ก่อนเราเป็นคนบ่ค่อยตัว สมมติได้ <laughs> สมมตินะบ่แม่นดีเลยสมมติเป็นคนบ่ค่อยตัว ต่อมาเรามาเปลี่ยนแปลงเป็นคนตัวซะ ตัวไผ่ตัวเมียแล้ว แต่ก่อนบ่ตัวต่อมาตัวนี่สมมุติเด้อสมมุติตัวที่แรกเมียก็บ่เชื่อเด้บ่เชื่อว่าเราตัวยังยังคิดว่าเราเว้าความจริงอยู่ ก็ยังเชื่ออยู่ว่าเราเว้าความจริง ตัวไรเถื่อไรที่เขาว่าเริ่มสงสัยได้บัด เริ่มสงสัยหรือแม่นคือหรือแม่นคือเขาว่าบ่ นี่เริ่มสงสัยมาเมื่อตัวไปดนๆแม่นแล้วบัดนี้เราสิว่านะ บ่เชื่อบัดบ่เชื่อ แม่นสิกลับมาเว้าความจริงก็บ่เชื่อเด้ บ่เชื่อเพราะว่าตัวมาดนเด้ ตัวมาดนแม่นว่าเว้าความจริงก็บ่เชื่อนี่ยกตัวอย่างว่า จนกว่าเฮาสิเว้าความจริงดูๆบ่เว้าอยู่เรื่อยเว้าอยู่เรื่อยโดนคือกัน จังสิกลับมาว่าโอ้เราบ่ตัวเราเว้าความจริง มันสิเป็นลักษณะนี้นะกรรมว่า บ่ว่าบ่ให้ผลเด้เมื่อเฮาเฮ็ดประจำประจำนี่มันสิคอยเด่นขึ้นเด่นขึ้น อันนี้คือกันนะ อันนี้คือกันมันให้ผลนะเพราะนั้นเพิ่นจังบ่ให้ประมาท ต้องสร้างประโยชน์ในโลกหน้าไว้อย่างน้อยๆก็ให้เป็นคนที่มีความเชื่อ เชื่อในคุณความดีเชื่อว่าพ่อแม่เป็นผู้มีบุญมีคุณกับเฮา เชื่อว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีอยู่จริง พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าสามารถนำคนให้พ้นจากความทุกข์ได้จริง พระอริยสงฆ์หรือพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีอยู่จริง เชื่อว่าการกระทำกรรมมันได้ไหวเฮาสิรับกรรมอันนั้น คันคนมีความรู้สึกมีความเชื่อแนวนี้นี่ สิเป็นคนที่รับรองชีวิตอยู่แบบบ่ประมาท แต่ว่ากันผู้ใดมีความรู้สึกตรงกันข้าม บ่เชื่อบุญเชื่อคุณ ของผู้มีพระคุณบ่เชื่อว่าพระพุทธมีพระธรรมอ่าบ่เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริงพระธรรมคำสอนเป็นคำสอนอันดีจริง พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีอยู่จริง ถ้าผู้ใดบ่เชื่อในลักษณะนี้สิทำแต่สิ่งที่ตรงกันข้ามคือของบ่ดีคือการกระทำที่บ่ดี เขาก็สิรับความบ่สบายอันน่ะ นี่เบื้องต้นต้องมีความรู้สึกในลักษณะนั้นจังสิสำเร็จประโยชน์ในโลกหน้าว่าเมื่อเฮาหลมบ่ลมหายใจไป หรืออันที่สองบัดนี้อันที่สองนี่เพิ่นว่า ให้เป็นคนที่มีความประพฤติทางกาย มีความประพฤติทางกายปกติ ปกติในทางที่บ่เป็นโทษเด้ คือเช่นว่าเฮามีร่างกายนี่ก็เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนต่อคนอื่น พอกราบก็กราบพอไหว้ก็ไหว้พอนบก็นบ บ่เป็นคนแข็งกระด้างนะว่ายังไง เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนทางกายคนอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นตาฮักใด ถ้าเป็นลูกไผนี่ก็ เป็นที่รักของพ่อของแม่ ถ้าเป็น หลานไผก็เป็นที่รักของปู่ของย่าของตาของยาย ถ้าเป็นเป็นผัว หรือเป็นเมียไผก็เป็นที่รักของกันและกัน ถ้าผัวเมียบ่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อกันโมจักสภาวะฐานะของตัวเองเอาแต่ใจไผใจมันนี่ เกิดความทุกข์ขึ้นมาโลดทั้งเมียก็บ่ยอมผัวทั้งผัวก็บ่ยอมเมียแข็ง กระด้างต่อกันนะ บ่มีการอ่อน ลดลาว่าสอต่อกันนี่เกิดความเดือดร้อนเลย นะเพิ่นว่าเพิ่นจังให้รักษากายของเฮานี่เป็นปกติ อย่าเอากายเฮาไปแข็งกระด้างอย่าเอากายให้ไปตีไปฆ่ากัน ภาษาพระพุทธเจ้าเพิ่นว่ารักษากายหรือว่ารักษาคำเว้าของเฮา ให้มันเป็นปกติในทางที่ดีพยายามบ่เว้าในสิ่งที่มันสิกระทบกระเทือนความรู้สึกของคนอื่นในในสิ่งที่บ่ดี เฮ็ดให้คนอื่นทุกข์เพราะคำเว้านี่สำคัญเด้ ปากของเฮาพระพุทธเจ้าว่าเปรียบเสมือนกับหอก กับมีดแหลม เว้าให้คนเจ็บใจก็ได้เด้ปากนี่มันธรรมดาได้ไหม <laughs> คือคำด่าคำปล่อย คำเว้าเน็บแนม คำหายต่างๆนี่นะ เว้าให้คนตายก็ได้เด้เว้าให้คนตรอมใจตายก็ได้ เว้าให้คนมีความสุขก็ได้ ปากนี่เป็นประโยชน์เป็นโทษคือกันคันเฮาบ่จักใส่นะ เพราะนั้นพระเจ้าเพิ่นยังว่าให้ใส่ปากให้เป็น หนึ่งเฮาสิพยายามพูดอ่อนหวาน พูดอ่อนหวานต่อกันว่าโอ้ตัวนี้กันผู้ใดเฮ็ดได้นี่มีความสุขได้เลยเพราะเฮาไม่ออกเฮาว่า อันเฮ็ดบ่ได้ถูกเด้ ถูกทุกข์ย้อนปากพ่อก็มีลูกแนวนั้นก็ทุกข์แม่ก็มีลูกแนวนั้นก็ทุกข์ ลูกคันนี้พ่อไอ้แม่เว้าบ่เป็นก็ทุกข์คือกัน มันแต่พ่อเมียคันเว้าบ่เป็นนำกันนี่โอ้ยซ้ำมาตกนรกแล้วอยู่นำกัน บ่ได้ตื่นขึ้นมา เอ่อเว้า <coughs> หายเว้าด่า เว้าเสียดเว้าสี เว้ากระทบกระทั่งกันนะ นี่บ่สำบาย ต่อไปต่อมากะ หน้าโบสถ์เท่านั้นบาด <laughs> บอกว่าม่วนเนาะที่บ่ยิ้มบ่แย้มหน้าโบสถ์หลังจากโบสถ์ก็บึ้งแล้วบาด หน้าบึ้งหน้าตึง กันโบสถ์กันบึ้งดนๆไปบาดต่อมา สัตว์เดรัจฉานก็ขึ้นมาแล้วบาดบึ้งที่ก็ขึ้นมา <laughs> ลางคนว่าบึ้งขึ้นเฮือนมาซั่นก่อนมันจะขึ้นทั้งเทื่อกับเจ้าของเฮือนหน้าบ่ดีก่อนหน้าบึ้งหน้าโบสถ์ก่อนบ่จัก <laughs> มันได้ขึ้นบาดนี้เขาว่าว่าทั้งแม่นเด้อบ่แม่นว่า แต่ว่าบึ้งขึ้นเฮือนนี่ยังบ่ทอเจ้าของเฮือนหน้าบึ้งเด้ โทษบ่หลายดอกลางเทื่อมันก็ฮ้อนมันเว้ยมันบ่มีเฮือนอยู่บึ้งก็ได้อยู่แต่ในหูหลายเนาะ ฝนบ่ตกว่าลางเทื่อบึ้งมันอยู่ในหูตัวธรรมดาเนาะ อ่าอยู่ในหูฝนบ่ตกมันฮ้อนที่บ่มีเฮือนมันก็เลยขึ้นหาหม่องอยู่ตัว ขึ้นมาหม่องมันเย็นๆที่มาสนว่า เฮาก็ว่าโอ้ยสงสัยขอสิขึ้นเฮือนว่าสงสัยสิเป็นอันนั้นนี่บ่จักว่าซั่น ตื่นเพ้อเพ้อคือบึ้งตื่นเสียมก็ว่า แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกลางเทื่อก็ได้แต่ว่าคนเฮาคงถือว่า แต่ว่าที่มันสิเป็นคือคนหน้าบึ้ง คนหน้าบึ้งใส่กันคนเกลียดคนชังกันนี่เป็นเคราะห์แน่นอนแล้วตัวนี้ว่า ลางเทื่อก็เป็นไปได้แล้วบ่จักว่าเขาก็ถือกันแนวเนาะแต่อาตมาว่าคนหน้าบึ้งนี่เป็นโทษกว่าบึ้งเกินเฮือน นั่นแหละตัวนี้เพิ่นว่าเพราะว่าใจมันบ่ดีนะ เว้าบ่ดีได้เทื่อได้ทีเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนได้ คนเฮาก็ได้ อดมาดนมันก็เกิดอารมณ์ตัวบัดเป็นเองมัน เพราะนั้นเป็นจังว่าจักเว้าหนึ่งพูดอ่อนหวาน แล้วก็เบิ่งการเบิ่งเวลานำแล้วก็เลือกเรื่องที่จะเว้าว่ามีประโยชน์บ่ ประโยชน์น้อยประโยชน์หลาย แต่ตัวสำคัญคือต้อง มีเมตตาต่อกันในการเว้าตัวนี้เป็นตัวสำคัญหลายคันเว้าบ่มีเมตตาโอ้ย เดือดร้อนคันมีตัวนี้คุ้มในส่วนมากสิดีไปเบิด แต่คันบ่มีเมตตาก็อยู่ในองค์ที่ว่าอ่อนหวานถูกการถูกเวลามีประโยชน์นะ แต่คันมีเมตตาเว้าได้ดีดอก นี่เพิ่นว่ารักในการเว้าให้รักษาคำเว้าของเฮาให้เป็นจังซี่ มาในใจอีกบัดนี้ใจนี่พยายามนะเบิ่งใจรู้จักใจเฮาอยู่ดอกว่าใจเฮาอยู่ปกติมันมันมันทุกข์หรือมันสุขหลายกว่ากัน แล้วมันทุกข์นำเรื่องหยังหลายหรือว่าสุขนำเรื่องหยังส่วนมากสุขนี่บ่ค่อยมีปัญหาดอก แต่คันมันทุกข์นี่สำคัญเลยบ่สำบายคุณมั่วในใจนะเป็นใจมองๆเป็นใจเศร้าๆเป็นใจหดหู่นะบ่ซื่นบ่บานอันเป็นแนวนั้น เฮาหรือว่าคนส่วนมากก็ไปหาแนวแก้เด้ ไปหาแนวแก้ไปหาแนวผ่อนคลายบ่เบิ่งนะบ่แก้บ่แก้ทางในไปแก้ทางนอก นั่นเธอก็ไปดูหนังฟังเพลงไปเบิ่งสิ่งภายนอกนะแล้วไปเล่นไปหัวไป มันก็ผ่อนคลายได้อยู่แต่ว่าบ่บ่บ่เด็ดขาด เกินว่าบ่ บ่เรียบร้อยนะเมื่อเฮากลับมาจากสิ่งเหล่านั้น เมื่อเมื่อเฮาเลิกสิ่งเหล่านั้นมันก็เป็นอาการทุกข์คือเก่าบ่สำบายคือเก่า แต่ว่าวิธีแก้ของพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าคันเฮาทุกข์นำเรื่องใดให้พิจารณาเข้าไป ว่าเฮาทุกข์เพราะหยัง ส่วนมากอันนึงก็ทุกข์เพราะเฮาอยากอยากให้มันเป็นจังซั่นอยากให้มันเป็นจังซี่ บ่อยากให้เป็นจังซั่นอยากให้เป็นจังซี่นะ นี่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ความอยากนี่ล่ะสำคัญ หรือว่าการกระทำผิดเพราะนั้นต้องปรับความเห็นให้มันถูกนะให้อยากตามธรรมชาติอย่าไปขัดธรรมชาติที่มันเป็นอยู่นะ ยอมรับธรรมชาติที่มันเป็นอยู่เฮาก็สิบ่ทุกข์ก่อนว่า สิบ่ให้มีความทุกข์หนึ่งคันใจเฮาเศร้าหมองพยายามนะพยายามแก้ไขเบิ่งในตะของว่าเฮาเฮ็ดหยังผิดเว้าหยังผิดคิดหยังผิด มันมีหม่องผิดจังว่าเฮาจังทุกข์นะคันผู้ใดเห็นเหตุแล้วมันสิละได้เลยบาด สิบ่ทุกข์อีกต่อไป หรือว่า ใจเฮามีความอยากหลายๆอยากจนเกินประมาณก็ทุกข์ได้ก็ลดลง แม้แต่ก็อยากจนไป เฮ็ดผิดไปลักเอาไปโกงเอาหยังนี่แฮงคักแล้วแฮงที่ทุกข์ตื่มไปอีก หรือว่าเมื่อใจเฮามีอารมณ์ขุ่นเคือง หงุดหงิดเกิดโมโหโทโส อยู่ประจำนะนี่สิเดือดร้อน เดือดร้อนบ่สำบายให้รักษาใจให้ในลักษณะหนึ่งสิบ่ ให้ความขุ่นหมองอยู่ในใจดลสองสิบ่โลภเกินประมาณสามสิบ่ให้ความหงุดหงิดครอบคุมจิตใจของเฮา พยายามระงับไว้นี่เขาเรียกว่า เป็นการสร้างเหตุเพื่อจะไปสู่สุคติ ไปสู่ความสุขความเจริญในภพหน้า ที่ไปสวรรค์หรือว่าไปนรก ฮู้ได้แต่วันตายฮู้โดยตัวเอง ผู้เจ้าคนว่า ตรวจสอบเบิ่งเจ้าของไม่ออกคันผู้ใดทุกข์อยู่เบิดมื้อ ใจมันขุ่นมันมั่วมันบ่สบายอยู่เบิดมื้อนั่นเอิ้นว่าอารมณ์ อารมณ์ของที่บ่ดีอารมณ์ของภพภูมิที่บ่ดีปรากฏใจเฮา เมื่อเฮาเบิดลมหายใจไปในระยะนั้น บ่ต้องหวังว่าจะได้ไปสู่สุคติ ว่าได้ไปสู่ทุกขติคือที่บ่สบายแน่นอนเลย อันใจบ่ดีเหงาหน้าบนหน้าเบี้ยวอยู่นั้น ระวังได้ไม่ออกเลย อันเป็นหยังไปตอนนั้นลงไปมองบ่แม่นเด้ แต่ว่าคันผู้ใดอยู่ในปัจจุบันเบิกบานร่าเริงแจ่มใสจิตใจเยือกเย็นนั้นมีความสุข ในปัจจุบันนั่นคือว่าอารมณ์ของความสุขมันมันปรากฏแก่เฮา คันเกิดเฮาเป็นหยังไปในระยะนั้นหรือว่าเฮารักษาอารมณ์ตัวนั้นไว้ ให้เป็นจังซั่นอยู่ตลอดนี่เขาว่าเป็นคนปลอดภัย เมื่อเฮาเป็นหยังไปบัดเฮาสิไปสู่สุคติ นี่เป็นเป็นวิธีว่า วิธีการในการเตรียมไว้ ในการสร้างประโยชน์ในโลกหน้าไว้ นี่ข้อที่สองเด้อ หนึ่งให้มีความเชื่อสองให้รักษาเจ้าของรักษากายวาจาใจ สามให้เป็นคนที่มีความเนี่ยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนอื่นให้ไม่คิดใจคิดสงเคราะห์แก่คนอื่น ตัวนี้เป็นอย่างมันเคยให้เราคิดเนี่ยนะเพราะว่าจิตใจที่คิดจะสงเคราะห์คนอื่นนั่นเป็นจิตใจที่เบา ต่างกับจิตใจที่ คิดเอาเปรียบคนอื่น นะบ่อยากสงเคราะห์คนอื่นโดยวัตถุสิ่งของด้วย ความรู้ความเห็นหรือว่าโดยหยังก็ตาม การสงเคราะห์ก็มีอยู่สี่อย่างเลยสงเคราะห์โดยวัตถุสิ่งของอันหนึ่ง สงเคราะห์โดยการพูดจาที่ดีกับคนอื่นนี่อันหนึ่ง สงเคราะห์โดยการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อเขานี่อันหนึ่งสงเคราะห์โดยการ ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่คนอื่นเป็นการสงเคราะห์นะ นี่เฮาสิสงเคราะห์ บ่เป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะว่ายังไงมีความรู้สึกไว้แนวนั้น ผู้นั้นถือว่าได้สร้างประโยชน์ในโลกหน้าไว้ ข้อที่สาม ข้อที่สี่บัดนี้ ข้อที่สี่เป็นคนเป็นอยู่ด้วยปัญญา ให้มีปัญญาในการดำรงชีวิต ปัญญาในที่นี้บ่แม่นว่าปัญญาในการทำมาหากินอีกอันหนึ่งนี่ปัญญาในที่นี้คือปัญญาในการทำความเห็นให้ถูก เออนะรู้จักบาปรู้จักบุญรู้จักคุณรู้จักโทษรู้จักสิ่งที่เป็นประโยชน์และบ่เป็นประโยชน์ว่าเขาบอกกว้างๆว่า แต่ว่าบ่ที่จะให้เกิดปัญญาในลักษณะนี้ก็มีอยู่สาม สามลักษณะ คันผู้ใดคิดในลักษณะสามประการนี่สิเกิดปัญญารักษาเจ้าของได้ คือมันสิบ่ออกนอกลู่นอกทาง คิดในลักษณะใด ลองเอาไปคิดเบิ่งก็ได้ มีออกพอเฮาเพิ่นว่าคนมีปัญญาได้คิดเนี่ยนะคิดจังไดคิดว่าสิ่งต่างๆที่เฮามีเฮาเป็นอยู่นี่บ่แน่นอนเป็นบ่เฮาสิมีหยังก็ตามมีทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองมีลูกมีเมียมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้อง มียศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆสิ่งที่เฮามีอยู่นี่ เฮาฮู้ว่าบ่แน่นอน เป็นของอาศัยเป็นของเปลี่ยนแปลงว่าซั่น คันผู้ใดเกิดความรู้สึกในลักษณะนี้ขึ้นมาเนี่ยว่าเป็นประโยชน์หลายเด้ ผู้นั้นสิเปลี่ยนเลยเปลี่ยนนิสัยเลยให้เป็นคนดื้อคนโกงก็สิกลับเป็นคนปกติ เป็นหยังเพราะว่า คันเฮาคือในลักษณะนี้ เฮาสิบ่ดื้อบ่โกงแล้วก็บ่เพลิดเพลินจนเกินไปบ่มัวเมาจนเกินไปในสิ่งต่างๆเพราะว่า ฮู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นแต่เพียงเครื่องอาศัยดำรงชีวิตอยู่ซื่อๆบ่ประมาทให้คิดในลักษณะที่ว่ามันบ่เป็นของมั่นคงจีรังยั่งยืนอิหยังก็ได้นะเป็นของที่จะเปลี่ยนแปลงแตกสลายหายไปอยู่คิดในลักษณะนี้บาดในผู้เจ้าอ่อนว่าสิ่งใดมีความเปลี่ยนแปลงนั้น สิ่งนั้นย่อมเป็นทุกข์คนว่าคันเฮาไปถือว่าเป็นจริงเป็นจังย่อมทุกข์คนว่า ตัวนี้ก็แม่นเด้ ที่เฮาทุกข์อยู่ ประจำเนี่ยเพราะว่าเฮาไปยึดไปถือในสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงครับว่ามันสิมั่นคงนะเฮาเลยเป็นทุกข์เกิดบ่ได้คิดในลักษณะนี้ก็สิบ่ยึดมั่นถือมั่นในหยังหลาย คือเห็นความเปลี่ยนแปลงเฮาก็สิบ่ยึดมั่นใส่ไปซื้ออาศัยไปซื้อสร้างประโยชน์ไปซื้อ จักมื้อหนึ่งมันต้อง จากเฮาไปหรือว่าเฮาต้องจากมันไป คนเกิดได้เนี่ยใจสิเบาใจสิเย็นอยู่เด้ นี่ลองๆเอาไปคิดมันเด้อพอคิดเลิกๆคิดไว้เลิกๆบ่ต้องเว้ากันได้ดอกตอนนี้คิดไว้ในใจไผใจมันนะเห็นว่ามีพ่ออยู่กับเฮามีแม่อยู่กับเฮาคิดว่าเพิ่นสิอยู่นำเฮาบ่โดนคิดไว้ในใจนะจักมื้อหนึ่งมันจากเฮาไปหรือว่าเฮาต้องจากมันไป หรือว่ามีผัวมีเมียอยู่ก็ตาม ให้คิดไว้ในใจว่าจักมื้อหนึ่งเฮาอาจจะบ่ได้อยู่นำกันจังซี่เฮาสิทำดีต่อกันก็น่าในระยะนี้เฮาสิบ่เฮ็ดขี้ร้ายต่อกัน นี่ตัวอย่างว่าแนวอื่นคือกัน คือแนวนี้มันสิบ่เฮ็ดผิดต่อกันบาดนี้เราคิดว่าสิ่งต่างๆ เมื่อมีความแปรเปลี่ยนเมื่อเมื่อมีความเปลี่ยนแปลงย่อมมีทุกข์เหมือนมีทุกข์เฮาควรบ่สิไปยึดถือในสิ่งเหล่านั้น มันสิเกิดปัญญาว่าบ่ควร บ่ควรไปยึดถือตัวนี้สำคัญเลย เมื่อเฮาคิดได้ว่าบ่ยึดถือบาดแต่ว่าอาศัยอยู่ใส่อยู่ แต่ว่าบ่ยึดถือว่าเป็นของเฮาอีหลีนะ มันก็สิว่างใจใจเฮาว่างไว้มันสิสำบายในตัวนี้ อยู่แบบสบายเลยนะเย็น นี่เขาเราเป็นคนมีปัญญาเขาบ่ได้เฮ็ดได้ในลักษณะลักษณะสี่อย่างนี่เด้อ หนึ่งเป็นคนมีความเชื่อต่อความดีทั้งหลายสองเป็นคนรู้จักรักษาเจ้าของ สามเป็นคนมีความเสียสละแบ่งปัน สี่เป็นคนที่ มีปัญญาคิดในลักษณะที่ว่ามานี่ ชื่อว่าสำเร็จประโยชน์ในเกิดในการเกิดมาเป็นมนุษย์ ถ้าแม่นเฮาอยู่ในโลกนี้ไปบ่ว่าบ่เป็นหยังไงก็มีประโยชน์หลาย ถ้าแม้ว่าถึงเวลาที่เฮาต้องจากโลกนี้ไปก็ได้ประโยชน์ในการเกิดมาเป็นมนุษย์บ่เสียที่นะ มีสุคติเป็นที่ไปเบื้องหน้า มีสวรรค์มี เอ่อพรหมโลกแล้วมีนิพพาน เป็นที่ไปหรือว่ามาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็เป็นมนุษย์ที่ มีความเพียบพร้อมสมบูรณ์เพิ่นว่า เพราะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นยังว่าให้เฮาเฮ็ดประโยชน์ทั้งสองอย่างนี่ควบคู่กันไปในขณะที่เฮายังมีชีวิตอยู่ คือหนึ่งประโยชน์ในเบื้องต้นประโยชน์ในปัจจุบันก็เฮ็ดไปนำ กระทำไปนำคือนี่ล่ะคือเฮาเฮ็ดนี่ล่ะ ทำมาหากินไป พอได้อยู่ได้กินก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องนะคือสร้างจ่อยนี่พอได้อยู่ได้กินแล้วหาโอกาสแม่นว่าสิบ่ได้เฮ็ดซุมื้อ เฮาก็เฮ็ดหาโอกาสเห็นว่าเฮามีความสำเร็จประโยชน์ มีบ้านมีเฮือนก็จังซี่ละได้ถือโอกาสเอิ้นพ่อเอิ้นแม่เอิ้นพี่เอิ้นน้องเอิ้นหมู่เอิ้นพวกมาเพื่อทำดีต่อกัน นะก็ยังได้นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์มาอีกถือว่าเฮาได้ทำตาม ถือซื่อว่าเฮาได้สร้างประโยชน์เด้ให้แก่ตัวเองนั่นละผู้อื่นก็ได้รับประโยชน์ไปนำเป็นการบ่ประมาทท่านว่า เป็นการใส่สิ่งที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นการ เลือกคบหมู่นำเป็นการให้ความสุขแก่หมู่นำ เป็นการ ทำสิ่งที่เขาเรียกว่าเหมาะสมแก่ฐานะของตัวเอง สิบ่เป็นผู้ที่เดือดร้อนใจในภายหลัง นี่เฮาก็ได้เห็นแล้วซื่อว่าเฮาได้สร้างประโยชน์ในโลกนี้ส่วนหนึ่งนะ ประโยชน์ในโลกหน้าก็คือเฮ็ดนี่แหล้ว เฮามีการให้ทานรักษาศีลประพฤติดีประพฤติชอบนี่ หรือว่าฟังเทศน์ฟังธรรมนี่ล่ะคำว่าจังซี่ตั้งแต่บ่ได้ฟังได้เทศน์ก็ได้ บ่ว่าสิเทศน์ได้ฟังง่ายได้บ่ว่าสิฟังง่ายปานใดใดนั่งเถื่อ ตัวนี้สำคัญคือกันนะ ธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้านี่สำคัญคือกันถือว่าคนฟังยาก ผู้เทศน์ก็เทศน์ยากคันบ่มีความเคารพบ่มีความอยากฟังนี่บ่บอกบ่ได้นะบอกบ่ได้เพราะว่าธรรมะมันตรงไปตรงมา สิ่งใดที่เฮาเฮ็ดผิดคันผู้ใดเฮ็ดผิดได้หลายเวลามาฟังธรรมะคือจังเพิ่นบอกให้แต่เฮาเด้ คือจังเพิ่นบอกให้แต่เฮาบ่ว่าแต่ไม่ออกพอออกดอกแม้แต่พระคือกัน ถ้าเฮ็ดผิดหม่องใดนี่เวลาครูบาอาจารย์บอกนี่บอกผู้อื่นบ่ดอกมันถือเข้าเบิด อาตมาสังเกตเบิ่งโอ้ธรรมะมันตรงนะบางคนจนฟังบ่ได้ทนบ่ได้ เพราะว่าธรรมะมันเป็นของจริงมันว่าเป็นของตรงไปตรงมา แต่ว่าคันเฮามีความรู้สึกว่ามันถึงเฮาก็ให้พิจารณานะพิจารณาว่ามันเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษคันเป็นโทษคือว่าเฮาก็พยายามลดลงละ ออกลดละเลิกออกไปนะนี่สิเป็นประโยชน์ในการที่เฮาฟังเฮาก็สิได้แต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในการที่เฮาอยู่เป็นมนุษย์นี่ ประโยชน์ในโลกนี่เฮาได้เห็นแล้วประโยชน์ในโลกหน้าเฮาได้เห็นแล้วชื่อว่า สมบูรณ์แล้ว ไม่เป็นเฮามีอันเป็นไปหรือว่าอยู่ไปเฒ่าแก่ไปเฮามาระลึกถึงว่าครั้งคราวหนึ่งเฮาเคยได้ทำดีจังซั่นจังซี้จิตใจสิมีความอบอุ่น จิตใจสิมีความเบิกบาน บ่เสียใจในภายหลังนะบ่เสียใจในภายหลังว่าเฮาบ่ได้ทำสิ่งที่ควรทำไว้ในขณะที่ยังปกติอยู่ สิมาทำก็ทำบ่ได้บาดเพราะว่ามันเสียโอกาสแล้ว จังว่าในมื้อนี้พวกเฮาทั้งหลายชื่อว่าได้มาสะสมอริยทรัพย์ สะสมบุญกุศลร่วมกันกับผู้เป็นเจ้าภาพได้มาให้ทานได้มาศึกษาเรื่องศีลได้มาฟังเทศน์ฟังธรรม เฮาได้สะสมบุญอันดีงามมาแล้วได้มาสร้างสิริสร้างมงคลให้แก่สถานที่นำ อาตมาขออนุโมทนาสาธุนำพวกเฮาทั้งคนนะการทำดีก็ต้องมีการลงทุนด้วยกัน ย่อมเมื่อยย่อมละย่อมเสีย ทรัพย์ภายนอกภายในไป จึงสำเร็จประโยชน์ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็น ความสุขภายหลัง การกระทำบางอย่างนี่ให้ทุกข์ในปัจจุบัน แต่ว่าให้สุขในอนาคตก็มี การกระทำบางอย่างให้สุขในปัจจุบันให้ทุกข์ในอนาคตก็มี การกระทำบางอย่างให้สุขในปัจจุบันให้สุขในอนาคตก็มีเห็นว่า จึงถือเป็นประมาณบ่ได้คือเฮาเสียดีจังซี่ละบางครั้งบางคราวก็มีอุปสรรค คือกันได้บางคนขัดข้องหลายสิ่งหลายประการแต่ว่าก็ พากันพาฟัน อดทนจน สำเร็จลุล่วงไป แต่ผลที่เราคือความสุขนะความสุขความสำบายภายหลัง ในภายตรงกันข้ามบางครั้งบางคราวเฮา หรือคนทั้งหลายเฮ็ด เฮ็ดผิดศีลผิดธรรมเฮ็ดผิดตามความอยาก มีความสุขความเพลิดเพลินอยู่ในปัจจุบันแต่ว่าเมื่อล่วงไปแล้ว กลับเดือดร้อนใจภายหลัง ว่าทรัพย์สมบัติเงินทองเข้าของ ที่มีอยู่หายไปว่าทุกข์เดือดร้อนใจภายหลังเพราะว่าเฮาเฮ็ดเฮ็ดบ่ถูก นะมีความสุขในปัจจุบันแต่มีทุกข์ติดตามมา แต่บางคนมีสติปัญญาหลาย มีศรัทธาหลาย เฮ็ดดีในปัจจุบันก็สำบายใจนะเฮ็ดด้วยความพอใจ เฮ็ดไปแล้วก็มีความพอใจในคนว่าในขณะเฮ็ดก็มีความสุขเมื่อผ่านมาแล้วก็มีความสุข ลักษณะของการกระทำนะ จังหวะในมื้อนี้พวกเฮาโดยเฉพาะ ผู้เป็นเจ้าภาพนี่ล่ะ บอกจอยกับแม่ออกคนนี่ล่ะ ได้ ดำริจัด ทำบุญเพื่อสงเคราะห์ญาติสงเคราะห์หมู่พวกสงเคราะห์พระเจ้าพระสงฆ์ แล้วก็สงเคราะห์ตัวเองนั่นล่ะมาสุดท้ายให้ได้รับความสุขความสำบาย ได้ทำมาในหลายอย่างนะในมื้อนี้ก็ถือว่าใกล้จะสำเร็จประโยชน์แล้ว เมื่อผ่านไปแล้วก็ให้เราคิดถึงดูๆถ้า ถ้าอยากให้ความดีตัวนี้มันออกดอก ออกผลให้คิดถึงดูๆ คิดถึงได้เสมอแห่งดีว่าครั้งหนึ่งเราเคยทำแนวนี้ คิดเสมอเสมอนะอย่าให้อารมณ์ที่บ่ดีเข้ามาอยู่ในใจเฮาดน มันสิออกดอกออกผลมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยในจิตใจเฮาว่า บางคนมีบุญอยู่มีความดีอยู่แต่ว่าบ่ค่อยคิดถึง ไปคิดถึงแต่สิ่งที่บ่ดีที่มีอยู่ เออคิดชังผู้นั้นแน่คิดเกลียดผู้นี้แน่คิดนั่นนี่แน่คิดดีขนาดใดคิดแนวนั้นว่า สังเกตว่าใจเฮามันจะไปทางนั้นง่ายนะ คือไปทางขี้ลายคิดไปดีขนาดใด แต่วันคิดไม่ทั้งดี นอกจากก็ฝืดแน่แต่ว่ามีความสุขได้ ต่างกันคิดถึงความดีมีความสุขคิดถึงความบ่ดีมีความทุกข์แต่เฮาบ่ได้สังเกต จังว่าเมื่อเราทำบุญไปแล้วให้คิดถึงดูดู บ่ได้คิดถึงดูจะได้เฮงได้บุญหลายบุญสิเกิดเสมอเสมอนะ อย่าให้ความเศร้าหมองเข้ามาอยู่ในใจเฮาดล บุญเฮาสิเบิด วิธีมันว่าเพิ่นว่าเป็นอนุสติ จาคานุสตินึกถึงทานที่เฮาเฮ็ดไปแล้ว ใจสิดีนะ นี่เป็น อุบายของพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าทำดีแล้วคิดถึงความดี ก็คือจังคนมีเงินนี่ละเงินเอาไปฝากไว้ธนาคารถ้าบ่คิดถึงก็คือจังบ่มีเด้ แต่ถ้าเราคิดถึงนี่ดีใจนะดีใจบุญก็ซ้ำว่าเป็นทรัพย์อันหนึ่งนั่นล่ะที่เฮาฝากไว้ในศาสนา ฝากไว้กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับพระเจ้าพระสงฆ์ คือในมื้อนี้เฮาได้ให้ความสุข แก่พ่อแก่แม่แก่พี่แก่น้องให้กำลังแก่พ่อแก่แม่แก่พี่แก่น้องแก่พระเจ้าพระสงฆ์ ชื่อว่าเฮาได้ให้ความสุขแก่คนอื่น เราคิดถึงในจุดนี้เฮาสิมีความเบิกบานใจ คนเฮากันใจดีแล้วบาดนี้ยังก็ดีเบิด เฮ็ดบ่พอได้ก็ได้เฮ็ดบ่พอมีก็มี พอใจมันดีใจเป็นฐานของความดีทั้งหลาย ใจเป็นฐานของความเจริญ ถ้าใจสมองเลยเฮ็ดหยังก็เสีย มีแต่มีแต่เสียหาย เพราะนั้นตัวนี้ชื่อว่าเฮาได้มาบำรุงใจนะในมื้อนี้การให้ทานชื่อว่าเป็นการใส่ปุ๋ย ให้แก่ใจเฮาเฮาสิดีใจนะ อาตมาในฐานะเป็นประธานสงฆ์ก็ขออนุโมทนาสาธุนำ ผู้เป็นเจ้าภาพพวกเฮาทั้งหลายนะที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน ทำกิจกรรมขึ้นมาในมื้อนี้จนสำเร็จลุล่วงไปขอให้ผลบุญกุศลในส่วนนี้ล่ะจง มีแก่พวกเราทั้งหลายถ้ามีทุกข์ให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีสุขให้สุขยิ่งขึ้นไปให้พบพ้อแต่สิ่งที่ดี มีหนี้มีสินก็ให้ฟ้าวเบิดเร็วๆนะ สิ่งใดที่เป็นเหตุเพศภัยบ่ดีบ่งามก็ให้เหือดหายไป และกลับมาให้เป็นทุกข์เป็นร้อนอีกต่อไปขออ้างเอาคุณของพระไตรรัตน์ให้เป็นชัดกันให้พวกเฮาทุกท่านทุกคนจงสุขโขสโมสร ปราศจากทุกโศกโรคภัยนานาสถาพรจะกระจรเรื่องรุ่งฟุ้งไปไกลถ้าเป็นปรารถนาสิ่งใดที่บ่ผิดจงสำเร็จโดยคุณบุญกุศล แม้ภัยผ่านผ่านมาอย่าอับจนจงผ่านพ้นประสบสุขทุกท่านเทอญ